เก็บผักส่งลูกค้าอีกแล้วจ้า ม่วนจังสินะคะเนาะ แทบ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 โอ้ย ผักอีสันก็งามอุบาทอุบายเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยแน่นเอียดเบิ่งหากติล่ะ ใช่ไหม
ขั้นต่อ
โอ้สวยปะจ้า เก็บผักส่งลูกค้ากันจ้ะ เลือกเอาต้นใหญ่ๆเนาะจ้ะ อันนี้ลูกค้าเพิ่นสั่ง โอ้ยเบิ่งเกือบเอาถ้วยออกบ่ได้ <laughs> หากใหญ่แห้งหลังจากที่เก็บแล้วก็จะเอาถ้วยสวมลงไปคือเก่าแล้วก็เอาโฟมอุดรูไว้เนาะค่ะเพื่อบ่ให้สิ่งสกปรกมัน ลงไป เบิ่งโลหนึ่งสิจักก่อ เอาผสมเนาะค่ะ เวลา ถ้าเฮาส่งต่างจังหวัดเนาะผู้ลางคนเพิ่นก็จะเอากระดาษ ทิชชู่ห่อเพื่อให้มัน สดอยู่ตลอดเนาะค่ะ หล่นบ่ล่ะ อันนี้คือจะเป็น มิกซ์สลัดเพราะว่าเพิ่นสั่งแบบ มิกเอาอันนี้มาอุดรูให้แม่หน่อยนะ อันนี้ก็จะเป็น เรดโอ๊ก นะจ๊ะ
นั่นไงที่อุดรู
ตัวนี้ก็ผักคอดตัวนี้ อิหยังวะเรดปัตตาเวีย แล้วก็ ตัวนี้สิเป็น butterhead นะจ๊ะ butterhead บ่มั่นใจว่า โลหนึ่งสิจักก่อคือกันเด้อนี่ เอา butterhead อีกหน่อย โอ้โห มึงเดียว มันสิเป็น นี่นะคะ มันสิเป็นดอกกุหลาบเลยไหม โอ้สวยอีหลีเด้อนี่ <laughs> แล้วก็เอา ฟิลเล่เนาะ อุ้ยเบิ่งฟิลเล่ไหม กรอบอีหลีไหม อย่าลืมมาอุดรูให้นำแน่เด้อ
ที่อุดรูก็วางแล้วไง
พอบ่ มันสิโลหนึ่งละตินี่
เลยแล้วเนี่ย
แม่นบ่เฮาก็ต้องเกลือรากมันนำ ได้อีกต้นหนึงอุ้ยอ่อนซอน สะออนหลาย <laughs> เป็นไง สวยป่ะคะ ดีงาม นี่จ้ะโว้ว ดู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  อ้าว สดๆจากสวนสั่งได้เด้อจ้า ขีดละ10 บาทเท่านั้นจ้า